นี่คือคะแนนรวมในรอบ Super Weekend นะครับ 25 แมตช์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้บิกิตอนจากอินโดนีเซียครับนำเป็นอันดับที่ 1 ครับ RRQ Athena Thailand ครับ อยู่อันดับที่ 2 ครับ ตามอยู่ 15 แต้มครับ แล้วเกมต่อไปครับ เป็นเกมที่ 26 ครับ มันจะจบอย่างไรไปชมกันเลยนะครับ
เฮ้ย
เด้งมาแบบนี้ RRQ Athena อยู่ในวงครับ
เฉียบ โอ้โห
โอ้โห
คือต้องบอกเฉียบบวกเฮง
ใช่ฮะ
แล้ววงบีบขึ้นไปอีกครับ 24 24 กับ
โอ้โห
17 ทีมจากไทยอยู่ในวงครับ
KOG RRQ ครับรวมไปถึง TSM City ด้วยเช่นกันแล้วดูแมททอยครับ ไปตายวงเรียบร้อยตรงนี้และทีม Secret จบไปแล้วครับ
ตอนนี้ผ่านมา 19 นาทีแล้วนะครับ กล้องยังไม่ได้จับไปที่ทีมไทยเลยนะครับ ตอนนี้ทีมไทยทั้ง 3 ทีมเหลือครบ 4 ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ RRQ ครับได้ไป 3 kill วอลดัสได้ไป 3 kill King of Gamer ครับได้ 0 kill ครับ
วงเด้งเข้าหา RRQ Athena ครับ
เอาแล้วครับ RRQ Athena ครับ มีสิทธิ์กินไก่แล้วหรือเปล่าครับแบบนี้
เจจังหวะนี้ครับไปเก็บสแนปจากเกมไปแล้วลูดมา มาตินลูดมาแล้วมาตินเก็บซิกซอว์จากเกมไปทันทีครับไซนาจี้จบไปแล้วครับ 11
โอ้ย โอ้โห จังหวะพอดีครับ ซิกซอว์แกมาคนเดียวฮะ เปลี่ยวใจตัวนี้ตายไปแล้วฮะ
แล้วดูคอสเลเยอร์ก็ไหลตายวงไปแล้วนะครับแม่วงเล็กแค่นี้นะเหมือนจะอุ่นใจนะ10 ทีมฮะ
10 ทีม 28 ชีวิต
จบตอนนี้จบที่ 10 นะฮะ
โอ้โห
มาดีแค่ไหนนะครับต้องดีให้สุดครับแล้วเวมอสจอนี้ไปเก็บเซเดนจากเกมไปครับแล้วโจนาธานจอนี้ไปน็อกคอนเซปต์ของ King of Gamer ครับแล้วโจนาธานโดนเทนน็อกมาเหมือนกันจากทางพัฟเฟอร์
แล้วดูคลาชกอสครับไปน็อกใส่บาก้า แล้วดูซีกอสครับไปน็อกใส่พาเฟอร์เหมือนกันตรงนี้ แล้วเวลมอสครับไปเก็บคิวจากมิสไซมาได้ และเจนอาร์เซลจบอันดับ10ไปแล้วครับ
พอเบียร์11ครับไปเก็บโจนาธานตัวสุดท้ายไปครับแล้วเทนกี้ตายวงไปแล้วครับแล้วเออร์นี่จอนี้ไปเก็บ MJ คนสุดท้ายด้วยแล้วซีกอสครับไปเก็บพัฟเฟอร์จากเกมไปจี้ได้ตัวนี้ไปเก็บคอนเซปต์จากเกมไปเหมือนกัน
KOG ฮะเริ่มต้นมาสวยที่ขอบชายหาดแต่ตอนนี้ลำบากแล้วครับ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตอนนี้เนี่ยมี2ทีมที่เหลือ4คนครับวอลดัตเดอะเมอร์เดอร์และอาร์เกียวเทน่าจากประเทศไทยครับท่านผู้ชม
โอ้โหทีมไทยทั้งคู่ แล้วดูที D2E ไป headshot ใส่เฮาสวนครับแม่
เอาละครับ on fire จัดๆครับทีมไทยของเราตอนนี้ครับแล้วดูภาพมุมสูงกันบ้างอยู่เลเวลอัพอีสปอร์ต กับ 420 OP กำระเบิดกำระเบิด
ใช่ครับ D2E ได้คิวมาแล้วฮะ
420 OP ครับเลือกมาหน้าต่างล่างครับแรนดอมไปแล้วภาพตัดกลับมาเวลมอสเก็บ CCP ไปเมื่อสักครู่นะฮะ
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับมาติน
เอาตัวรอดอยู่ครับตอนนี้ครับภาพดูมุมสูงวอลดัตกระเถิบเข้ามาอาร์มโจนไปน็อกบาก้าได้แล้วดูจังหวะนี้บาก้าครับตายวงไปแล้วครับวอลดัตเดอะเบอร์เดอร์กระจายตัวกันเข้ามาอยู่ในพื้นที่ครับตรงนี้อาร์มโจน
นี่แหละครับ อาร์มโจนครับผมอยู่ครบถ้วนแล้วมี8 kill ครับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ครับ
เอาดีครับ9ทีมกับ18ชีวิตนะฮะแล้วดูครับอาร์มโจน scope ด้านขวาเช็คนิดหนึ่งสำหรับ DP
โอ้โห
แล้วบ้านตรงนี้ครับเวลมอสครับไปเก็บยอนจุนได้แล้วบ้านตรงนี้เป็นของ RQ Athena ครับแต่ว่าอยู่นอกวงแล้วนะและ
T1
T1 จบไปอันดับ9
ใช่ครับ ครัชก็มีเนินให้เล่นฮะ ยังลุกลี้ลุกลนอยู่ โอ้โห แล้ววงมันเด้งไปตรงนี้แล้วซุป77ไปน็อกใส่ G9 เอาคืนได้เหมือนกันตรงนี้ยังไง แล้วดูซีกอสครับไปเก็บคิวซุป77ออกจากเกมไป KOG จบอันดับ8ไป
เอาเลยครับเดี๋ยวดูครับ7ทีมกับ16ชีวิตครับตอนนี้มีทีมไทยเหลืออยู่2ทีม
ใช่ครับ
วอลดัตเดอะเมอร์เดอร์และ RQ Athena และเหลือ4คนด้วยกันทั้งคู่แล้ว RQ Athena ครับขยับออกจากบ้านครับเข้ามาพื้นที่แล้วดีดีเจ็บดีดีโดนระเบิดไปแล้วหน้าไปออเล่นล็อกครับเอาเลยครับสำคัญครับ
อาจจะ
ดูครับเบียร์11ขับรถตามมาเพื่อที่จะมาจอดเป็นบังเกอร์ให้กับ D2E ครับแล้วมีเออร์นี่เดินเข้ามาใน smoke แล้วนอนก่อน
นี่คือเขาจอดตาม smoke ที่เขาวางไว้เลยนะครับ
ใช่ครับเออร์นี่กำระเบิดมากำระเบิดมาแล้วเอียงคอปาไปในห้องน้ำ
โค้งๆฮะ
โอ้โห
ถ้ามันเข้านี่ผมบอกเลยว่าเอาไป3แต้ม
เฮ้ยแล้ววิลูปาสวนครับลุ้น
งามแล้วฮะแบบนี้
งามไส้แล้วฮะตอนนี้โอ้โหระเบียร์ 11โดนมาแล้วเจ็บแล้วโดนยิงคอไปเรียบร้อยครับจังหวะนี้เนโยครับไปน็อกเออร์นี่ได้แล้วสเกลกดต่อมาแล้ว
โอ้โห
420 OP เก็บเออร์นี่ออกจากเกมแล้วเป็น11ครับโดนน็อกจากสเกลไปเหมือนกันแล้วอาร์มโจจังหวะนี้ไปน็อกสเกลช่วยมาได้เหมือนกันแล้วทีมไอดีจบอันดับ6
เอ้า เรียบร้อยครับแบบนี้ครับแล้วชาซินไปเก็บ ID เหมือนกันตรงนี้ครับ และดูกอดดาร์ได้คิวจากชาซินไปและเนโยครับไปได้น็อก D2E แบบนี้ RQ ลำบากแล้วครับเพราะว่า smoke ก็หมดแล้ว
RQ เหลือคนเดียวครับรู้สึกจะเป็น G9 ครับแล้วก็ดาร์จังหวะนี้ครับเก็บ D2E ออกจากเกมไปออนไฟครับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์เป็น11ครับโดยก็ดาร์ double kill ไปเหมือนกัน
คือเขาแจมแล้วแจมอีกครับวารัตเดอะเมอร์เดอร์วันนี้ครับนี่ฮะ
ใช่ครับ
G9 บอกเฮ้ยสงบจิตสงบใจก่อนแล้วกันนะฮะ
โอ้โหเมื่อกี้มานี่มากัน4นะครับแต่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยไปหมดเลยครับ
โอ้โหใช่ฮะ คือพอ smoke มันหมดแล้วมันกลายเป็นเป้านิ่งไปเลยเมื่อกี้
แล้วมาตินโดนน็อกเหมือนกันครับจากพี่เมย์ที่เป็นงูอยู่ตรงนั้นครับแล้วมาตินระเบิดน็อกเนโยไปเหมือนกันแล้วก็ดัตจะช่วยยังไง
เอ้า
แล้วมาตินโดนซ้ำจากเกมไปเลย
พี่เมย์ยังไม่ถูกเห็นนะฮะเห็นแล้วครับจากกอดดาร์กอดดาร์สเปรย์คูณ3ไปเนาะเรียบร้อยเป็นคิวของกอดดาร์
ใครทำมาตินบ็อกซ์เกมมิ่งจบไปแล้วฮะอันดับ5
แหม
เฮ้
นะครับผม
ย แล้วขับรถเคลื่อนตัวเข้ามาวอร์ดัสจะปะทะวอร์ดัสจะบวกครับขับเข้ามาชนห้องน้ำออเลนล็อกแล้วมีจีนายอยู่ใกล้ๆแล้วระเบิดเข้าไปออเลนล็อกออกมาลูดเวลมอสส่วนคืนแล้ววิลูไปน็อกกอดด้าได้ครับแล้วสุดท้ายเวลมอสไปเก็บวิลูน็อกไปแล้วสุดท้ายออเลนล็อกจบไปแล้วครับอันดับ4
เอาให้จบๆไป เรียบร้อย นี่แหละครับก็ดาร์รับ damage ให้เต็มๆครับท่านผู้ชมครับเหลือ3ทีมเท่านั้นครับก็คือมีไทยอยู่ 2และนี่ครับ
เฮ้ย ใช่ครับ
G9 จิกเข้าไปโดนด้วย
เอาละครับ G9 ครับแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าวาลดัตเดอะเมอร์เดอร์เนี่ยรู้ตำแหน่งของ G9 แล้วจังหวะนี้สเปรย์โดนไปสเปรย์โดนไปของ
เฮ้ย เฮ้ย
G9
ระเบิดมีไหมไม่มีแล้วเรียบร้อย
เอาแล้ว G9 น็อกได้ด้วยครับเอาเลยครับแบบนี้แล้วคนนี้เจ้านี้กดมาอีกด้านหนึ่ง G9 ได้แต้มไปด้วยครับคลัชกอด
ยิงเหมือนมียานทิพย์มาแบบนี้
แล้ว G9 เก็บซีกอดแล้ว G9 เก็บเนโยทั้งตี้
หมดแล้ว
ตอนนี้ไทยแชมป์แน่นอนแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับวอลดัสเดอะเมอร์เดอร์มี15 kill
เอาแล้วครับ comeback is real ครับแล้วเขากำระเบิดโถมก็ใส่ G9 G9 บอกมาทีละคนเฮ้ยเพื่อนมาทีละคนคุยกันก่อนภาษาเดียวกันขวามาขวามาแล้วล็อกมา
เฮ้ย เฮ้ยขวามา เวมอส
G9 ล็อกหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
G9 จะหันไปด้านหลังไม่ทัน
เวลมอสครับแม่วิ่งมาขอวัดความคมกับ G9 ซะหน่อย
มาแล้วฮะ
นี่ฮะ
วอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์36 แต้ม RRQ Athena 25 แต้ม
ครับ
TSM Entity 17 แต้ม Orange Lock Esport 11 แต้ม
T1 ครับ6แต้มครับปิกตอนเลเอเลียนทำไป5แต้มเท่านั้นครับ King of Gamer Club ทำมา5แต้มเช่นกัน
แล้วคะแนน 26 เกมครับ ตอนนี้ RRQ Athena ครับแซงบิเกตอนจากอินโดนีเซียครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 แล้วครับ ตอนนี้ทำให้บิเกตอนครับหล่นไปเป็นอันดับที่ 2 นั่นเองนะครับ King of Gamer Thailand ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 นะครับ แล้วก็ w i l d a The Murder ครับที่ได้แชมป์เมื่อสักครู่นี้ครับ ขยับจากอันดับ 11 ครับ มาเป็นอันดับที่ 8 ครับโอเค ทีนี้ไปชมเกมที่ 27 กันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูครับว่าแต่ละคนแต่ละทีมจะ เคลื่อนตัวอย่างไรเพราะว่าทีมไทยที่ลำบากที่สุดไม่พ้น KOG ที่ลงซ้ายล่างครับ แต่สังเกตฮะท่านผู้ชมครับ RQ Athena มี D2E แยกจากเพื่อนไปฮะ
ต้องครับเอาเลยครับ JR Cell ได้พื้นที่แล้วมาติดจังหวะนี้ไปเก็บมาวีเก็บฮอตต่อเนื่องฮะวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ผมบอกแล้วนะฮะอย่าให้เขาได้ติดไฟนะบอกก่อนเลย
นี่ไง ฮอตต่อเนื่อง บอกเลย กลับมาให้มันยากครับตรงนี้แล้วก็ดาร์ทฮะ เขาดาร์ทน็อกอยู่เหรอครับ อ้าว
เฮ้ยวิลู
เดี๋ยว
วิ
งาม
งาม
ไส้แล้วฮะ
โอ้โหแล้วปีนเข้ามาวิลูบอกปะโถเอ้ย
แม่จะประทับฟ้าเก่งใจห้องนี้วิลู
เฮ้ยมีระเบิดไหมฮะวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์เข้ามาแล้วนะครับเป็นเวลมอสครับที่เข้ามาระยะประชิดครับแล้ววิลู นี่ครับวอร์ดัตคัดมาจาก
นี่ไง อุ้ยเราขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์จังหวะนี้ขึ้นมายิง
เอ้ย เวลมอสขึ้นยิง
โอ้โห
โอ้โห แล้วเขาดิฟ
โดนเดือดจะเบ
จุกโอ้โหหลุดไปครับ
โอ้ วงอัปเดตไปไหนเลยครับแบบนี้
ยังไงดีครับตัวชี้วัดแล้วเด้งมาด้านบนครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ครับด้านล่าง6นาฬิกาเนี่ยโอ้โห King of Gamer Cup
ครับ
Mega Star Team Secret มาเลเซียเดือดร้อนกันพอสมควรครับ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับ
เช่นเดียวกับเคียวเทน่าต่อให้อยู่ในวงนะครับแต่ลายเนี่ยจะชนตรงนี้เยอะมากครับพี่อาร์ตครับ
ถูกต้องฮะ
มีจะสวนเข้าไปในบ้านยิงพีไฟเข้าไปแล้วคอนเซปต์ไปน็อก D2E แล้วครับ
อ้าว คอนเซปต์ครับเพื่อนตรงนี้คมๆครับ
บอกแล้วว่ามันลายเดียวกันมีโอกาสจะเจอกันสูงมากๆครับสำหรับ King of Gamer Cup แล้วก็ RRQ Athena
คือต้องบอกว่า KR และ B11 ครับหลายตายไปเลยครับ
ครับ B11 ฮะอย่างที่บอกครับก็ติดสะพาน
ครับ
วงเลยครับ
โอ้ดูครับแล้วเอ็นคอร์ไปเปิดน็อก G9 ครับ RQ Athena ลำบากแล้วครับ
ถูกต้องครับ RQ Athena มีปัญหาแล้วครับแล้ว G9 โดนซ้ำมาจากเกมไปตอนนี้เหลือแค่ D2E กับเอิร์นี่เท่านั้นแล้วครับ
ครับ อ้าวเป็นเจสอาร์เซลนะที่จบไปก่อน
ใช่ครับพี่อาร์ตครับแล้วดูครับจังหวะนี้ครับเล็กซ์เดินต่อมาเหมือนได้ยินเสียงหรือเปล่าครับแล้วตามมาติดครับ RQ Athena
ครับ อ้าว
ไปทับลายบาก้าครับกับทางคอนเซปต์ครับเรียบร้อยเลยครับ D2E กับเอิร์นี่ครับจบ 15
งามไส้ครับตรงนี้
แล้วดูฮักกิวว่าจังหวะนี้ครับไปน็อกมาตินอ้าวแล้วมาตินโดนซ้ำจากเกมไปทันทีครับ
อ้าว
in-game leader ของวอนดันเดอะเมอร์เดอร์
เอ้ยออเรล็อกซ์ตอนนี้แกปั่นป่วนซ้ายขวาไปหมดตรงนี้แล้วพี่เมย์ครับไปโดนน็อกจากเซเดนแล้วดูสแน็คยิงรถระเบิดใส่โลกิไปครับบ็อกซ์เกมมิ่งไปแล้วเหมือนกันนะ
อ้าวตามไปติดๆเหมือนกันครับ 14ครับโอ้โหนี่เบรกโดนยิงระเบิดตัวสุดท้ายไปครับแล้วเว็บโดนน็อกไปเหมือนกันครับจากคาชุบครับของฟรีสไตล์แล้วมาจังหวะนี้ไปน็อกวงครับฟูฮูสตูคูรู
โอ้โห ฟูฮูครับ ในวงตรงนี้ยังไงเรียบร้อยครับโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วครับฟูฮูซูรุคูครับจากฝีมือของซาร่าครับแล้วบิ๊กเกตรอนเลดเอเลียนเอ้าไปจบอันดับ13แล้วบิ๊กเกตรอน
อ้าว ตามไปติดๆเหมือนกันครับมีก็ตอนเลดเอเลี่ยนนะท่านผู้ชมครับเห็นบอกเคลื่อนตัวสวยๆแบบนั้นแต่ก็ไม่มีพื้นที่เล่นเหมือนกัน้ใส่นะท่านผู้ชมครับผมบอกเลยไม่ใช่เพลงนะฮะเอาแล้วจังหวะนี้เรามาลุ้นกับจังหวะนี้กิวเขาจะน้องไปน็อกอาร์มโจนของวาดัสเดอะเมอร์เดอร์เหมือนกันแล้วสเกลเห็นแล้วเขายิงลอดหน้าต่างไปขึ้น
โอ ถูกต้องฮะ
damage เหมือนกันสเกลจะเดินต่อหวังจะช่วยกิวครับแล้ววิลูเดินมาลุ้นจังหวะนี้เรียบร้อยครับอาร์มโจนลดระเบิดโอ้โหแล้วเวลมอสตามไปติดวาดัสเดอะเมอร์เดอร์จบ11
ท่านผู้ชมครับ4ทีมจากหัวตารางไปหมดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ต้องมาลุ้น King of Gamer ครับจากประเทศไทยครับที่ตอนนี้เหลืออยู่ทีมเดียวแล้ว
เหลือ4ทีมและ KOG คือ1ใน4นี้ครับ
เอาเลยครับ King of Gamer ครับมาเอาใจช่วยพวกเขากันหลังหินตรงนี้ครับ
ห้องนะเป็น
แล้วสแวักลูดมาจังหวะนี้ไปน็อกเซียวีได้แล้วยิงพีไฟใส่ไปแล้วส แว็ก double knock เทสเห็นอะไรนะและเนโยจังหวะนี้เอาโอ้โหอูซี่ไปน็อกพัฟเฟอร์ครับและเนโยโดนน็อกจากบาก้าอูซี่ลูดขึ้นมาเหมือนกันแล้วโจนาธานเดินเข้ามาตัดสินใจเฉียบขาดบาก้าซ้ำเนโยจากเกมไปแล้วบาก้าโดนทางซีกอสน็อกครับและโดนซ้ำออกจากเกมไปครับ
เรียบร้อย สนิจี้จบอันดับ4ไปแล้วครับตอนนี้เหลือ3ทีม เหลือ3ทีมคอนเซปต์เหลือคนเดียวแล้วโจนาธานครับได้คิวบาก้าเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ
โจนาธานคือเก็บบาก้าและพัฟเฟอร์ไปนะครับ
ถูกต้องครับเอาเลยครับตอนนี้3ทีมสุดท้ายครับโจนาธานยิงรถหวังให้มันระเบิดมาแล้วขับเข้ามาชิดโจนาธานหลบหลังหินอยู่แล้วยิงสเปรย์ต่อโจนาธานเม้กาสตาร์เดินออกมายืนรับเป็นหน้ากระดานโดยคอนเซปต์จะเป็นมือที่3
โอ smoke นี่มาแน่นๆครับแล้วคือเมกาสตาร์แกอาศัย smoke นะครับวิ่งเข้ามาชน smoke แล้วหยุดรอได้ครับ โจนาธานกับซีกอร์ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็นคอโดนเคาะโดนเคาะโดนเคาะ แล้วยังไงต้องหลบก่อนครับคลัชกอนครับเอเคแล้วคอนเซปต์มาแจมแล้วครับไปน็อกซีกอนได้เหมือนกันคอนเซปต์จะมีแต้ม
เอ้า
kill เพิ่มอีกสักหน่อยไหมครับคอนเซปต์วงฟ้าเข้าใกล้หลังเขาแล้วต้องขยับแล้วครับแล้ววีซี่จังหวะนี้ไปน็อกคลัชกอนได้แล้วคอนเซปต์เดินมาใช้จังหวะนี้จะมาแจมเขารู้ว่าน็อกอยู่หนึ่งเขารู้ว่าน็อกอยู่หนึ่งคอนเซปต์สำคัญคอนเซปต์สู้ one on one แล้วไม่ไหวครับจังหวะนี้ครับตำแหน่งเขาดีกว่าครับโจนาธานเก็บคอนเซปต์ออกจากเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
King of Gamer ครับจบอันดับ3ยอดเยี่ยมแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับดีแล้วครับตรงนี้คาร์ซีกอสยังน็อกอยู่ยังความอยู่ตรงนี้โจนาธานพลิกซ้ายพลิกขวาเรียบร้อยฮะโดนเมกาสตาร์ครับเข้ามาช้าเสียหลักเหมือนกันฮะตรงนี้
โอ้โหอันดับ 4 King of Gamer ครับ14 แต้มอันดับ 5 Reject Scarlet 12 แต้มเท่ากับอันดับ 6 ครับ Synergy
บอร์เดอะเมอร์เดอร์เก็บไปเพียงแค่3แต้มครับ Box Gaming 2แต้มเท่ากันกับ Freestyle และ U Level Up Esport ครับส่วนพิกตอนและเอเลี่ยนครับ1แต้มเท่ากันกับ RQ Athena และ Chase Arcel ครับ
ครับ
แล้วคะแนน 27 เกมครับ ตอนนี้ RRQ Athena ครับก็ยังคงนำเป็นอันดับที่ 1 อยู่ครับ ห่างกับอันดับ 2 อย่างบิ๊กเกตอนเพียง 5 แต้มครับ King of Gamer ครับ Thailand ครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 6 ครับ และ Walnut the Murder อยู่อันดับที่ 9 ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันในเกมที่ 28 ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ